แจกสูตรทำขายนะคะ คัพเค้กเนื้อสปันจ์ top หน้าด้วยนะคะอัลมอนด์สไลด์กับ ช็อกชิพนะขอบอกเลยว่าอร่อยลงตัวเนื้อเค้กเขา หอมละเอียดเนียนนุ่มมากๆ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ใช้เนยสดออคิดชนิดเค็มนะคะ สี่ร้อย กรัม เอาไปละลายไฟอ่อนตั้งพักไว้ก่อน นมข้นจืดตานกเหยี่ยว สี่ร้อย กรัมนะคะ วานิลา สี่ ฝาเพื่อดับกลิ่นคาวไข่พักไว้ก่อนนะคะ ใช้แป้งเค้กตาพัดโบกนะคะ เจ็ดร้อย กรัม ผงฟู สอง ช้อนชา ร่อนรวมกันพักไว้ก่อนนะจ๊ะตัวเอง ทีนี้เราจะใช้ น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สอง สิบแปด ฟอง เอส พี นะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะใส่เข้าไปเลย เราจะตีใช้หัวตะกร้อตีนะคะตัวเอง ใช้ตีความเร็วสูงสุดเลยประมาณ สิบ วินาทีเพื่อให้ เอส พี กระจายตัว พอ เอส พี กระจายตัวแล้วนะคะ เราจะใส่แป้งที่เราเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์หนึ่งก่อนนะ เราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนเตรียมไว้ตะกี้นะคะ แป้ง แป้งที่มันติดอยู่บนหัวตะกร้อกวาดลงด้วยนะคะ แล้วก็ตะล่อมตะล่อม ใช้ไม้พายตะล่อมให้ถึงก้นอ่างจนหมดผงแป้งเลยค่ะ พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์สูงสุดเลยนะคะ ตีจนกระทั่ง ขนมของเราขึ้นฟูเบา ลักษณะเขาจะออกเป็นเนื้อครีมครีมขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์หนึ่ง เพื่อเติมนมที่เราเตรียมไว้ตะกี้ และเนยที่เราเอาไปละลายไว้อะค่ะ ใส่เนยไปจนหมดเลยนะคะ แล้วก็คนทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้ถึงก้นอ่างเลยตัวเอง พอเข้าๆกันดีแล้วเราก็ปิดเครื่องเลยนะคะ ลักษณะลักษณะเนื้อเค้กเขาจะได้แบบนี้ตัวเอง เนียนๆใสๆฟูเบาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หยอดพร้อมหยอดได้เลยค่ะ เพื่อนจะใช้พิมพ์อะไรก็ตามใจชอบนะคะ วันนี้เราใช้ถ้วยกระทงนะคะ เบอร์สามสองหนึ่งเก้า แล้วก็ท็อปหน้าเขาด้วยแอลมอนด์สไลด์กับ ช็อกชิพตัวเองเขาบอกเลยว่าอบไฟที่ สองร้อย องศาซีประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เนื้อเขานุ่มละมุนมาก อร่อยมากๆ ลองทำกันดูนะจ๊ะ